น้ำนาลุงโอ้ยหลายขนาดของเฮาหรือบ่มีฮอดน้ำน้ำบ่หลายปานนี้ของเฮาเพิ่นสิตกกาเฮาก็สิเมื่อหาตกกาก่อนนะบ่มีก็สิจูบเอาเฮาก็ได้บ่มีก็สิจูบตกก่อนนะ
น้ำลาย
ของลุงนี่น้ำหลายของลุงเนาะ
ตกตกก้า
สิ ใส่ข้าวหยังลุง
เอาได้รำเลย
เทดำเมื่อทงเลยบ่
ว่าเขารถโซ่เนี่ย
ข้าวโลโซ
เออมันเสียมา
เออปีแล้วนี่นะบ่ข้าวปีแล้วนี่ใส่อยู่ข้าวโลโซน่ะ
จำได้เขายังก็ได้
เนาะเฮาก็สิเมื่อตกกาเพิ่นก็สิแช่คาตาลุงเพิ่นว่าเฮาก็สิมาแช่คาตาคือกันคันบ่มีน้ำก็สิเฮ็ดแนวใดจูบน้ำเนาะสบายดีเด้อพี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านคนไทยก็คือผัวน้องโพสีลุยเลยสี่ตาลุงเพิ่นว่าไถขาดเนาะเมื่อหาตกกาก็ลุงเมื่อตกกาคือกันแหละ <laughs> เมื่อหาตกกาก็ตกกาคือกันได้เฮากับพี่น้องเอ้ยลุงเพิ่นยังตกเนาะเพิ่นพาตกเฮาก็ตกติเฮาเป็นเด็กน้อยผู้ใหญ่พาเฮ็ดเฮาก็ต้องเฮ็ดเพิ่นพาตกเฮาก็ตกคือกันพี่น้องนี่ผู้ฝนก็ตกมาตลอดเบิ่งแน่น้ำน้ำของเพิ่นน่ะบ่ได้อึดหม้องสิเป่งมาบ่หาแต่เป่งก็ได้ผู้เต็มเลยอืมสะออนสะออนน้ำหลาย
หน้าวานแต่ข้าวตาหรอ
มันออกดีบ่ลุงคันเฮาแช่คาตานี่มันออกดีบ่อืมคันเฮาแช่แล้วเอามาหว่านแล้วมันบ่อยากออกบ่โดยโอ้สูตรใหม่พี่น้องพี่โอ้พอดีเลย
ไอ้บ่เคยตกเสือแล้ว
ให้นี่อันแต่เก่าบ่ตกใส่จ้ะ
ไอ้ตกหันก็ให้นะ
เอิมเออ
นี่ย่าข้างหรอ
โดยมันคางัวนำเนาะ
บ่ต้องย่าข้างหรอกคุณนะมางัวเขาตะกร้าเผือ
เออโดย
ยามมันนี่มันก็นี่โลด
ใครแน่เนาะผู้น้ำโอ้ยคันแม่นเพิ่นมันบ่ฮั่วมันบ่ขาดนี่น้ำเต็มทั้งนั้นบัดหม้องเพิ่นแก่ข้าวเพิ่นก็ยังบ่ได้ปานเนาะ คักอีหลีพี่น้อง โดย ฝนก็ตกอยู่ตลอดอื้อ
เจ้าป้ามันออกมาเนาะน้องไม่พูดนะ
อันนี้บ่ อันนี้ปีนี้บ่ปืนบ่ เออ แต่เก่าคันฝนตกมันก็ปืนออกมาแล้วเนาะ มันก็ออกมาแล้ว
คุณคุณกระด้าอุ้ย
<laughs> คือกันเต็มอยู่เมื่อยแต่ ฝนตกมาแล้วเมื่อยแต่หาป้าน ฝนก็ลิ้นมาหย่อยหย่อยหย่อยเลยพี่น้อง โอ้ มื้อนี้น่าสิ
ปืนลูกใหญ่วะ
ตก มองต้นนาลุง ซ้ำ ซ้ำมองเขาเจ้าขุดกบนี่แหละ ซ้ำคุ้มคุ้มกระปู โธ่ มีแต่หม่องหัวพี่น้องของไผก็ได้ บรรยากาศงามคักขนาดพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเนี่ยลุงเพิ่นก็สิลงมาอัดนำหัว เฮาก็สิเมื่อ หาตกกะก่อนไถนาตกกะก่อนว่านนี้ไถหุด มื้อนี้ไถตกโลด ฝนตกลงมาเลย คันได้จูบน้ำก็ใครแน่บ่ได้จูบหลาย ตกกะแล้วจึงมาหาอัด นำหัว นี่ เบิ่งนี่คือหัวแล้วนี่เป็น อันทางเลย เออตัวนี้ บ่ได้หัวแต่ว่า ยังบ่ทันได้ อัดหม่องเป่ง แต่ ช่วงเกี่ยวข้าว บ่าวไข่ก็กำลัง ติดจักตึดๆเลย สิหว่านคือเกิดสิไถก่อนเพิ่นว่ายังบ่ทันได้ไถหุดเพิ่น ตกลงมาโลดตกลงมาแห้งๆ ให้มีน้ำหว่านก้า นี่หม่องเป่งเต็มเลยยังบ่ทันได้อัดนี่ คันแม่นว่ากล้ายาวนะพอดีไถหุดม่วนพี่น้องฝนตกแนวนี้แล้วก็มีน้ำแนวนี้นะ พอดีไถหุดนี่ม่วนขนาดเด้ เพิ่นหาปานให้ใหญ่ก่อนลุงก็ได้ ตุนให้ใหญ่ไว้ก่อนคัน ให้น้อยบ่มีก็จูบจากให้ใหญ่ขึ้นไป ผัวน้องโพสีกับสาวโพสีเพิ่นก็ ไถนาคาดนาอยู่ เฮาก็ ไถนาคาดนาคือกันบาดนี้ ตกกะฮอดยามเฮ็ดนา เต็มตัวเลยพี่น้องเอ้ยฮอดแต่มื้อวานเนาะ มื้อวานนี่ไถหุด แต่ก็เฮาสิตกกะแถวนี้เนาะ บัดนี้เฮาไปอยู่กับ ห่านแล้วก็ตกทางพุ่น มันจังบ่ยากเผากะ ไปหาแซ่ข้าวปลูก โอ้ม่วนพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นอยู่ มันม่วนคันฝนตกเลยนะม่วนเราได้เฮ็ดนากะ คันว่าแดดออกนี่ปู๊ บ่อยาก ม่วนปานใดฮ้อน อันนี้นะม่วนฝนตก อะไรมัก ม่วงหล่นบ่ คือตอนน่ะเต็มอยู่ อันบัดนี้คือบ่เห็นมักม่วง ลมพัดแล้วมันหล่นบ่ หล่นก็บ่แม่นเนาะหล่นก็บ่เห็น น้ำนองเฮาก็หลายปีนี้ คันแม่นจูบดำก็แล้วหมดทุ่ง ไปส่องเบิ่งน้ำ ตะกร้าเฮาก็ มีหลายอยู่บ่ พอได้ตกอยู่บ่ บ่พอก็คือว่าอะไรสิ ส่ำใดส่ำหนึ่งก็สิได้จูบเอาโลดเดะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ของเฮาเพราะว่า แห้งอีหลีหลอน้ำนาเพิ่นน่ะอยู่ดีขนาด คืนนี้แถวนี้ก็หลายอยู่เดะ ตกแจ้งมาพอแห้งจนหมด คันสิได้ก็ได้ทางนั้นเนาะ เบิ่งก่อนว่าสิเอาแนวใดของเฮามันคืออยู่โคกแท้บัดของลุงเพราะว่าน้ำเต็มอยู่ ไฮ่นี่พอได้อยู่บ่ บัดไถบัดแช่คาตานี่มันต้องการน้ำหลาย คันน้ำน้อยก็บ่ได้อีก นะเบิ่งแน่พี่น้องโอ้มันจะบ่อยากคือมันได้ของเฮาพะเนาะ คันแม่นแช่คาตาก็มีน้ำหลายคือของลุงเพิ่นน่ะคืออยู่ จูบมาบ่เนาะ ตกไปก่อนจากสี่ตา สี่หาตา บัดฝนตกจะเอาอีกเนาะเฮ็ดทางเจ้าของแล้วบ่คือของเพิ่นจักดีคลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี